จะเป็นยังไงถ้าครอบครัวมังกรต้องมาสู้กับมังกรยักษ์ แต่คลิปนี้จะไม่มีนักขี่มังกรเพราะเรายังไม่มีนะครับ โดยขั้นตอนแรกเราจะปล่อยเพียงแค่ มังกร ทีละ1ตัวนะครับ เพื่อสู้กับมังกรยักษ์ว่าจะได้หรือไม่และเราจะไม่ใช้ทั้งฮีโร่และน้ำยาครับ แต่ในรอบถัดไปเราจะใช้ฮีโร่และน้ำยานะครับกับมังกรทั้งหมด ถ้าพร้อมแล้วก็ ลุยครับ กันแล้วก็ล่อมังกรยักษ์ออกมาเลย ออกมาแล้ว มังกรจะไหวไหม ไม่ไหวนะครับ ต่อไปจะเป็นทางด้านของซุปเปอร์มังกรนะครับ แล้วก็ไม่ไหวเช่นเคยครับ จากนั้นครับเราจะใช้เป็น Baby Dragon นะครับ ตามลำดับ ว้าว ทีเดียว แล้วก็มังกรเพลิงนรกนะครับ หรือ Inferno Dragon และสุดท้ายจะเป็นของมังกรไฟฟ้านะครับ โอเคครับ ผลสรุปออกมาแล้วว่า ครอบครัวมังกรไม่รอดนะครับ แต่รอบที่2นะครับ รอบนี้เราจะใช้แค่มังกร1ตัวเหมือนเดิมนะครับ ทั้งครอบครัวแล้วก็เราจะมียาพิษนะครับ เพิ่มเติมมากับฮีโร่นะครับ โอเคครับ ไปเริ่มกันเลยครับ ยาพิษครับ ลงไปเลยครับ หมดเลย แล้วก็ ควีนครับกับปู่วอร์เดน กด skill คัมภีร์มตะของปู่วอร์เดนนะครับ และสุดท้ายก็ปรากฏว่าเรา จบลงได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถกำจัดมังกรยักษ์ได้นะครับ โอเค แล้วเราก็จะ พักกันไว้แค่เท่านี้นะครับ เริ่มปล่อยเลยนะครับ เราจะปล่อยเป็น ทางด้านของ มังกรไฟฟ้านะครับ ตรงนี้กับตรงนี้ แล้วก็มังกรครับ เพื่อล่อมังกรยักษ์ออกมา แล้วก็มังกรครับ ลงไปหมดเลย ยาพิษด้วยครับ หมดเลยครับ หมดเลย จากนั้นครับเราจะ ใช้น้ำยาดินไหวครับ แล้วก็ยาสายฟ้า4ขวดนะครับ เพื่อพังป้อม Infernal จากนั้นเราจะใช้เป็น King กับ Queen แล้วก็ปู่วอร์เดนนะครับ ว้าว <laughs> ผมลืมปรับปู่วอร์เดนเป็น ภาคพื้นดินนะครับ ผลสรุปคือ ครอบครัวมังกรสามารถเอาชนะมังกรยักษ์ได้นะครับ ถ้าปล่อยลงไปหมดทุกตัวเลยทีเดียวพร้อมกัน โอเค skill คิง และแล้วก็เหลือเป็นทางด้านของ ป้อมอินทรีนะครับอันสุดท้าย ตรงนี้นี่เอง กด skill ไปเลย แล้วผลสรุปสำหรับคลิปนี้ก็คือ ครอบครัวมังกรสามารถเอาชนะมังกรยักษ์ได้นะครับถ้ามียาพิษและลงไปทีเดียวหมด แต่หนึ่งตัว ไม่ไหวนะครับหรือทีละตัวคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ